กลับเข้าสู่ไมค์หมดหนี้มหาโชค เมื่อช่วงที่แล้วผู้ท้าชิงที่เสียงร้องถูกใจคณะกรรมการ จนได้มาแข่งขันกับแชมป์อย่างบอมก็คือแหม่มจากปทุมธานี ซึ่งเธอมาขอโชค ขอทุนกลับไปค้าขายที่บ้านเกิดครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าแหม่ม อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ เดิมทีป้าแหม่มเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ มาอยู่กรุงเทพ สามสิบ ปีแล้วค่ะ จริงๆแล้วป้าแหม่มก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนนะคะ ได้เลิกกับพ่อของลูกไปตั้งแต่ตั้งท้องลูกได้สองเดือน เพราะสามีเจ้าชู้ค่ะ ก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ป้าก็หาเงินคนเดียวนะคะ เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดนะคะ แล้วก็มาขายอาหารตามสั่งค่ะ ก็ขายไม่ดีเนื่องจากโควิดนะคะ ก็มาปิดตัวลงค่ะ ก็เลยหยุดขายค่ะ รายได้หลักของป้าแหม่มก็ได้มาจากการร้องเพลงเปิดหมวกนะคะ มาดูแลตัวเองนะคะ ครอบครัวนะคะ ป้าก็ต้องดูแลคนในบ้านนะคะ ดูแลสามีที่อยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ แต่ก่อนป้าแหม่มก็อยู่กับสามีช่วยกันทำงานสองคนนะคะ แต่สามีป้าแหม่มขับรถส่งของแล้วก็มีอาการวูบ ตอนนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ สามีของป้าก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำนะคะ ทุกอย่างเลย เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ต้องออกไปหาเงินมาดูแลเขาค่ะ และป้าแหม่มก็ต้องดูแลพี่ชายอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งตาบอด มาขออยู่กับป้าแหม่มอีกค่ะ ป้าก็อยากกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดอุบลนะคะ พาสามีไปอยู่ที่บ้านนอกนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ถ้าป้าได้กลับไปอยู่บ้าน ป้าก็จะไปเปิดร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็ดูแลสามีไปด้วย อยากทำฝันนั้นให้เป็นจริงค่ะ
เหนื่อยนะ เห็นแล้วท้อแท้เลย
ค่ะ
บ้านนี้เป็นบ้านเช่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่กับสามีแล้วก็อยู่กับพี่ชายแล้วค่าใช้จ่ายบ้านเช่ามันเยอะไหม
ก็ตกประมาณ สี่พัน นิดๆค่ะ
อืม
ใช่ค่ะค่าน้ำค่าไฟก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เยอะอยู่ค่ะ
ฉะนั้นป้าแหม่มต้องหาเงินให้ได้เกิน
ต้องมีหมื่นหนึ่ง
เกินหมื่นอ่ะมันถึงจะสบายตัวหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้มันได้ไหม
ไม่ป้าแหม่มช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยค่ะเพราะว่าสามีเขาล้มป่วยป้าแหม่มก็ต้องดูแลเขาทั้งสองคนแล้วช่วงช่วงก่อนหน้านี้คือเขาทำงานได้อยู่ใช่ไหมทำงานได้อยู่แล้วทีนี้เขาก็มาล้มป่วย
เขา
ก็คือ
ล้มป่วยได้นานยังฮะ
ยังค่ะได้เดือน
อ๋อเดือนกว่าๆเพิ่งเอง
เดือนกว่าๆเองค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่ชายอ่ะ
อ๋อพี่ชายก็คือแบบว่าเป็นคนเร่ร่อนไงใช่ไปเร่ร่อนตากแดดตากฝนจนตาบอดอย่างเงี้ย
สติเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ไม่ค่ะเป็นคนแบบเอ่อทางสมองไม่ปกติค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
คือเวลานั่นแกก็จะเดี๋ยวแกก็อาจจะออกไปอีก
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้คือแกไม่ไปเพราะแกมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ย
ก็
ฮะป้าแม่ม
เหนื่อยเหนื่อย <chuckles>
แล้วทำไงอ่ะอาหารขายไม่ได้ด้วยคือมันหยุดไปเพราะโควิด
ใช่ค่ะ
คือช่วงโควิดเราไม่ได้เปิดเลย
ทำเป็นกับข้าวถุงขายที่ตลาดก็เงียบเหมือนกันเพื่อนเพื่อน
อืม
สามสี่ ร้านก็ตอนนี้ก็ปิดไปหมดแล้ว
ปิดไปหมดแล้ว
ใช่แต่ก่อนหน้านี้แฟนก็ยังพอมีเงินเดือนใช่ไหมแต่แฟนมาล้มป่วยตอนนี้ยังยังนึกไม่ออกเลยว่าจะไปยังไง
ดู อืม ก็เลยมีเพื่อนๆเขาเลยบอกว่าอ่ะให้พี่แหม่มไปทำอะไรไปร้องพี่แหม่มก็เลยไปร้องเขาเรียกอะไรเปิดหมวกเหมือนที่ในคลิปบอกอ่ะไปเปิดหมวกตามไหน
ใช่ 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 ตามตลาดอะค่ะ
แล้วหมุนว่าไปพอไปนั้นจะได้เงินวันหนึ่งสักกี่บาท
วันหนึ่งบางทีมันก็ประมาณสามร้อยขึ้นบางทีสองก็มีบางทีก็จะไปอยู่ที่สี่ถึงห้ามันมันมันไม่เสมอไปค่ะ
เออก็ดีนะ ก็ยังดีนะอย่างน้อยวันสองสามร้อยก็คือยังดีนะ
ค่ะแต่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปเดือนกว่าแล้ว
อ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ก็ดูคนป่วยค่ะ
ลำบาก
ใช่
คนเรามันเคยทำอาหารมาตลอดก็เลยอยากกลับไปเปิดร้านอาหารที่
ใช่ค่ะ
อุบลอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะอยากกลับบ้านอยากมาขอโชคนะคะ พอไปเปิดร้านขาย อยู่ที่บ้านเพราะว่าอยู่นี่ค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วไปอยู่ที่นู่นเปิดร้านแล้วแล้วบ้านมีอยู่แล้ว
บ้านก็มีแบบว่าบ้านตั้งแต่สมัยพ่อแม่อยู่ สี่สิบปีได้แต่เราก็พออาศัยได้เนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
คือแบบมีบ้านก็กลับไปแต่แค่ไม่มีทุนไปเปิดร้านอาหารก็ถ้ากลับไปแล้วไปเปิดร้านอาหารได้ เมื่อร้านอาหารนี่มันต้องใช้ทุนก็เห็นมีเครื่องเข้าของอุปกรณ์นี่
ใช่ใช่ค่ะเอาเอาแต่เงินไปลงพวก
ไปซื้อของสดของอะไร
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าไม่ได้แชมป์นะก็ยังได้ห้าพัน
ค่ะ
สมมุติว่าได้ห้าพันนี่เปิดได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่กลับบ้านเขาหมดแล้ว
แต่ใช่
เดินทางก็หมด
เดินทางเขาหมดแล้วเพราะว่า
ไม่ไม่พอด้วยพี่ดิง
เออว่าเอารถไปก็เอาคนป่วยไปสองคนนี่ไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าแหม่มมีภาระที่ต้องดูแลทั้งสามีที่ป่วยติดเตียง และพี่ชายที่พิการตาบอด เธอจึงไม่มีเวลาออกไปทำงานหาเงินเพื่อมาดูแลครอบครัว ก็เลยอยากกลับไปเปิดร้านอาหารตามสั่งที่บ้านของเธอที่อุบลราชธานีเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายและได้อยู่ดูแลครอบครัว
ค่ะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ขอให้ป้าแหม่มทำเต็มที่ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าแหม่มจะร้องเพลงอะไรครับ
ให้ตายไปกับใจค่ะ
ให้ตายไปกับใจเชิญครับ
ฝนจะตกฟ้ายังส่งข่าว ให้เมฆเทาๆเป็นคน สื่อสาร ก่อนจะเปียกปอนยังพอ หลบทัน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อ้ายบ่มี น้ำใจคือฟ้า บทจะจากลาก็ช่างง่ายได้ ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆจบกันสักที เคยบอกไอ้แล้วว่าน้องบอกเคยฮักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮักเคยฟังจากอายเท่านั้น เผลอใจวาดฝันจนมาเจ็บในวันนี้ จะเก็บอายไว้ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต จะจดจำอายแต่สิ่งดีๆขอเก็บฮักนี้ให้ตายไปกับใจ จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีๆขอเก็บฮักนี้ ให้ตายไปกับใจ
มาครับพี่เอเชิญครับ
ฟังเรื่องแล้วเหนื่อยแทนจริงเลยเนาะเหนื่อยมาก กับผู้ป่วย จริงๆอะเวลาพออยู่กับคนป่วยอย่างเงี้ยฮะมันอยู่มันก็หมดไปเกือบทั้งวันแล้วอะมันไปทำอะไรต่อไม่ได้อีกแล้ว แต่พี่แหม่มเป็นคนที่นั่งคุยบอกพี่เป็นคนที่ใจดีมีน้ำใจมากๆเลยนะครับ ก็ยอมยอมที่จะแบกถึงภาระนี่มันหนักมากๆเลย สามีป่วยแล้วคนนึงยังไม่พอยังมีพี่ชายที่ป่วยตาบอดอย่างเงี้ย ทำอะไรไม่ได้มันโอ้โหพอหันไปอ้าวคนนั้นหลับไปแล้วอีกคนทำไง เข้าใจเลยครับ ขอให้อานิสงส์ผลบุญที่พี่ได้ทำเนี่ยนะครับ ขอให้ส่งผลให้พี่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ได้มีโอกาสได้เปิดร้านขายของได้อีกครั้งหนึ่งส่วนการร้องเพลง จริงๆอ่ะอยากจะแนะนำเขาด้วยว่า พี่แหม่มครับนอกจากการเปิดหมวกแล้วอะก่อนหน้านี้ น้องอีกคนเล่นกีตาร์เห็นปะเขาก็ยังเล่น TikTok ได้อะไรได้แต่นี่ก็ลำบากอีกเพราะว่าพี่แหม่มเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะนะร้องแล้วน่าฟังเลยอ่ะแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องเดินทางด้วยวันนี้มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของส่วนของเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีบางคำที่มันยังไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แหม่มพยายามสื่อสารเพราะการร้องเพลงอ่ะมันคือการสื่อสารมันต้องออกมาทุกถ้อยทุกคำให้ชัด ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่ตั๊กครับ
มีความรู้สึกว่าพี่แหม่มเป็นผู้หญิงที่โคตรสู้คนหนึ่งเลย สามีพี่ก็ไม่ทิ้ง พี่ชายพี่ก็ไม่ทิ้ง พี่รับหมดพี่สู้หมด ขอให้อานิสงส์ตรงเนี้ยขอให้มีบุคคลที่ดี เนาะเข้าไปช่วยพี่แหม่มนะพี่แหม่มนะพี่แหม่มพวกพวกเราเป็นกำลังใจพี่แหม่มนะจ๊ะ
ค่ะ
เรื่องการร้องเพลงตั๊กขออนุญาตไม่แตะได้ไหมคะ แต่แบบโห มันรู้สึกว่าฟังแล้วมันใจฟูมากเลยกับความสามารถของพี่แหม่มวันนี้เพราะว่าแค่นี้ตั๊กก็รู้สึกว่าประทับใจในการร้องแล้วอะขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญไรอันฮะ
ครับป้าแหม่มสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเห็นใจป้าแหม่มนะครับตัวคนเดียวเลยแล้วก็ต้องดูแลทั้งพี่ชายและก็สามีด้วยขอให้ป้าแหม่มสู้ๆนะครับลองหาทางออกดูว่าวันใดวันหนึ่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมืดแปดด้านเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ต้องต้องหาทางไว้สำรองไว้ด้วยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ป้าแหม่มนะครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของแชมป์สิบสมัย บอมชายหนุ่มยอดกตัญญูที่มาใช้เสียงร้องต่อสู้ใช้หนี้ให้กับครอบครัวซึ่งตอนนี้เขาได้สะสมเงินรางวัลไปแล้วทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทจากหนี้สินทั้งหมดที่มี สามแสน บาทซึ่งบอมจะสามารถปิดบัญชีหนี้ได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเสียงร้องของเขาในการป้องกันแชมป์กับบทเพลงวอนดีเจครับ
สวัสดีครับพี่ดีเจใจดี ผมมีเรื่องขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ แฟนผมหายจากบ้านไปตั้งหลายเดือนแล้ว ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เขาชอบฟังรายการของพี่มาก พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขาให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ที ทุกนาทีผมนี้เจียนบ้า ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหา รอเธอกลับมาน้ำตาร่วงริน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำอ้อนวอน ฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นานเธอคงได้ยิน ฝากกลอนผ่านคลื่นโบยบินไปถึงยุพินว่ามีคน รอ พี่เฝ้ารอ รอน้องกลับ หลับไม่ลง เจ้าไปหลง อยู่ที่ไหน กับใครหนอ ทิ้งให้พี่ ปวดร้าว เฝ้าแต่รอ เจ็บและท้อ ก็จะขอ รอเจ้าคืน กลอนรักฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดีหรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่น้อยให้รู้ฝากข่าวชมตรูไว้ที่ดีเจ กลอนรักฝากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดีหรือมีคนเลี้ยงอุ้มชู ตอบพี่น้อยให้รู้ฝากข่าวชมตรูไว้ที่ดีเจ
ได้อารมณ์เลยนะเพลงนี้ ฟังแล้วแบบ
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
ทั้งพูดทั้งความรู้สึกคือแบบเฮ้ย เจี๊ยบเลยนะ
บอมร้องเพลงนี้บ่อยไหมอะ
ก็ก็เรื่อยๆครับอาจจะไม่ได้บ่อยมากแต่ว่า ก็ก็ฟัง
หรือไม่ก็บอมอาจจะชอบเพลงนี้มาก
ครับ
คือคนเราอะถ้าเราชอบเพลงไหนอะมันจะถ่ายทอดออกมาได้ดีอะไรเงี้ยแม่รู้เลยว่าแบบ
ชอบ
เฮ้ยตั้งแต่พูดเลยนะเอาตั้งแต่พูดเลยดีกว่าพูดก็วางน้ำเสียงได้ดีอะแบบน่าสงสารฟังแล้วน่าสงสารคือเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่บอมถ่ายทอดบนเวทีนี้แล้วประทับใจบอมบอมจะไปถึงเท่าไหนแม่ไม่รู้นะวันนี้ผลจะออกมาเป็นไงแม่ก็ไม่รู้แต่อยากจะฝากบอมไปว่า เวลาบอมอยู่บนเวทีแบบนี้บอมมีโอกาสแล้วเนาะลูกเนาะบอมใช้โอกาสและคว้ามันไว้และทำกับมันให้เต็มที่และทำกับมันให้ดีที่สุด
ครับ
ห้ามท้อถอยนะเออโอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เชิญพี่เอชยาครับ
<laughs> น้องบอมลูก
ครับ
จริงๆแล้วการวางเสียงมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการเป็นนักร้องอย่างที่พ่อบอกเอาไว้เห็นปะ
ครับ
ถ้าขึ้นเสียงผิดหรือว่าวาง character เพลงผิดเนี่ยลูก มันผิดมันพลาดทั้งเพลงเลย วันนี้หนูสตาร์ทมาตั้งแต่พูด จังวงจังหวะการพูดดีหมดเลยนะลูก คืออารมณ์เพลงมันดีที่สุดเลยถูกต้องลูกต้องแบบนี้ โชคดี
ครับ
เชิญอาจารย์ย่ายกนิ้วให้เลย
นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าการเข้าไปถึงวิญญาณของเพลง แล้วรายละเอียดที่บอมใส่เข้ามา ไม่มีผิดไม่มีพลาดทุกอย่างลงตัวพอดี นี่แหละครับ คือสิ่งที่พยายามเพียรบอกบอมเสมอว่า เมื่อเราจะต้องร้องเพลงใดๆก็ตามสิ่งที่เราต้องทำคือตีโจทย์ให้แตก แล้วเราเข้าไปเป็นคนคนนั้นให้ได้ แล้วทุกอย่างมันจะออกมาด้วยอารมณ์ที่เราปล่อยออกมาผ่านเสียงของเรานั่นเอง นะครับหนูเก่งมากครับ
ขอบขอบคุณครับ
เชิญพี่ไรอันฮะ
สวัสดีครับ เก่งครับเพลงนี้คือมันต้องมันต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างค่อนข้างมากว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของที่ผมร้องไว้แล้วก็ที่เลโอร้องไว้แล้วก็มาถึงบอมวันนี้รู้สึกว่า ของบอมนี่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ สมบูรณ์ที่สุดแล้ววันนี้
โอ้ยดูพี่ไรอันชมเลยอะลูก
โอ้ขอบคุณเอ็นดูน้อง
ครับสู้ๆไปครับผม
หนูรู้สึกว่าแบบ โหถ้าหนูเป็นดีเจหนูจะร้องไห้ตามไปด้วยเลยอ่ะ
อืม
คือแบบ ร้องเพราะมาก
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ฟังค่ะก็รู้สึกว่าแบบเรา อินไปกับบทเพลงของเขาแล้วก็ มันฟังแล้วมันแบบมันเศร้าอ่ะเก่งมากเลยค่ะ
ครับ
ดีมากเยี่ยมมากเลยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
วันนี้บอมก็ได้ถ่ายทอดบทเพลงวอนดีเจได้ดีมากๆจนทุกคนอินไปกับบทเพลงตามเสียงร้องของบอมเลยแหละครับซึ่งวันนี้เขาจะสามารถป้องกันแชมป์อีกสมัยไว้ได้หรือไม่หรือจะเป็นผู้ท้าชิงคนใหม่อย่างป้าแหม่มที่จะเอาชนะไปได้ไปฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการกันเลยครับ
หนึ่งคนจะต้องกลับบ้านจะเป็นใครหนึ่งคะแนนแรกผมจะขอจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกของพี่เอนะครับพี่เอจะให้ใครบอมหรือ ป้าแหม่ม
บอมครับ
บอมครับ หนึ่งต่อศูนย์บอมนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพี่ทรานะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญ ป้าแหม่มนะครับต้องการหนึ่งคะแนนนี้มากที่สุดไม่เช่นนั้นป้าแหม่ม กลับบ้านครับบอมรอเพียงคะแนนเดียวจะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยสมัยที่สิบเอ็ดครับ
บอมค่ะ
บอมครับ สองต่อศูนย์นะครับบอมได้เป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยนะครับพี่ตั๊กครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
บอมครับ
บอมเช่นกันนะครับสามต่อศูนย์คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริงมอบ ห้าพัน บาทครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่ลิงครับ
ครับ
ค่ะ
ผมอยากเป็นกำลังใจให้ป้าแหม่มครับผมผมอยากช่วยเหลือป้าแหม่มครับผมขอมอบ ห้าพัน บาทให้กับป้าแหม่มครับผมเป็นกำลังใจให้ป้าครั้บ
โอ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณลูกนะคะ สองร้อยสมัยเลยนะลูกนะ
ครับผมสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้บอมก็ได้ส่งต่อความดีมอบเงินช่วยเหลือให้กับป้าแหม่มจำนวน ห้าพัน บาทเพื่อให้คุณป้าได้กลับไปเปิดร้านอาหารตามสั่งดูแลสามีและพี่ชายที่บ้านเกิดของเธอตามที่ได้หวังเอาไว้พวกเราทุกคนขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ และวันนี้ไปลุ้นกันว่าบอมจะได้เงินกี่เท่าของแบงค์ในตู้มหาโชคซึ่งเรามีสูงสุดห้าสิบเท่าครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการร้องเพลงดังนั้นไม่ว่าจะสุ่มได้ร้องเพลงอะไรต้องทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
บอลตกเพลงไหนร้องเพลงนั้นมาครับสุ่มครับ มาดูจะได้เพลงอะไร
ไปป่ะ ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปป่ะ ฮะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไหม เฮ้ย เลือกได้ไหมอ่าโอเคจะได้หรือจะไหมไม่รู้นะเพลงเขาต้องการสองอย่าง
เลือกได้ไหมน่าจะน่าจะเลือกไม่ได้แล้ว
เลือกได้ไหม อ๋อเลือกไม่ได้แล้ว
เลือกไม่ได้
โอเคเลือกได้ไหมเลือกไม่ได้ร้องเพลงนี้ครับ
เธอมาเพื่อถามอย่างห่วงใยมากมาย ถามฉันว่าฉันอยู่ได้ไหมถ้าเธอไป มีใครอีกคน อยู่รอเธอตรงนั้น เธอเกรงใจเขาไม่อยากให้เขารอนาน หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำบอกมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉันแต่ไม่ต้องไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาจะตอบอย่างไรได้หรือเธอไม่มีทางเลือกเลย เวลาอย่างนี้สิ่งที่เธอถามกัน รู้ไว้เรื่องนั้นมันไม่เห็นสำคัญ มีเพียงเรื่องเดียวอยากให้เธอช่วยฉัน ให้ช่วยบอกลาและรีบไปตามทาง หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำบอกมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉันแต่ไม่ต้องไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาจะตอบอย่างไรได้หรือเธอไม่มีทางเลือกเลย จะตอบอย่างไรได้หรือเธอ ไม่มีทางเลือกเลย
เหลือไหมฮะเหลือกี่ใบ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือโบเบไม่เหลือเลยครับทำไปได้ดีมากครับทำไปห้าสิบใบครับ
โบเบ
โอ้โห วันนี้บอมจะได้เงินรางวัลห้าสิบเท่าของแบงค์อะไรในตู้มหาโชคซึ่งถ้าดวงดีเขาก็มีโอกาสคว้าแจ็คพอตสุดพิเศษกับแบงค์สมหวังทองมูลค่ามหาศาลถึง หนึ่งแสน บาทที่ตอนนี้ในแขกรับเชิญมหาโชคได้ใส่เข้าไปในตู้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ขอให้ได้สูงสูงนะครับผม ลุยครับ
เยอะเยอะเยอะ อันนี้ก็ยังดีวะ
จะได้แบงค์อะไรนะครับขอให้ได้แบงค์สมหวังทอง
มันก็ไปว่าแบบมา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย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 
เอ้ย เฮ้ย
จะได้แบงค์สมหวังทองหรือห้าสิบเท่าของแบงค์อะไรครับ ลุ้นครับ
สมหวัง สมหวัง สมหวัง
แบงค์
สมหวัง
แบงค์
สมหวัง
แบงค์
เรามาลุ้นให้บอมคว้าแบงค์สมหวังทองให้ได้นะครับซึ่งถ้าไม่ได้ยังไงวันนี้เขาก็จะได้เงินรางวัลถึงห้าสิบเท่าของแบงค์ในตู้มหาโชคซึ่งก็มีสิทธิ์สูงมากเลยนะครับที่เขาจะสามารถหมดหนี้จำนวน สามแสน บาทได้ขอให้เขาคว้าได้แบงค์สูงๆไปเลยนะครับ
แบงค์สมหวังห้าร้อยครับห้าสิบเท่าของแบงค์สมหวังห้าร้อยนะครับรับเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทครับ มันเหลือนิดเดียว เขาจะปิดบัญชีนี้ได้อยู่แล้วสรุปตัวเลขกันหน่อยครับ สมหวังเงินสั่งได้ผู้ให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถมอบเงินรางวัลเติมฝันต่อยอดทุกความหวังให้เป็นจริง สองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทครับ
แม่อีกนิดเดียวบอมก็จะสามารถหมดหนี้จำนวน สามแสน บาทได้นะครับเหลืออีกเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นพรุ่งนี้มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจบอมกันว่าเขาจะสามารถป้องกันแชมป์และหมดหนี้ได้หรือไม่
คุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยครับ ไม่ว่าจะนักร้องหรือจะเป็นนักแสดงคือไม่ชอบ
ไปแต่งกิ่งลำกิ่งว่าไม่ชอบหรือ หรือออกจากบ้านของวัวไป
อ๋อ
ยังเก็บรักนั้นอยู่ในหัวใจ
โอ้มันเป็นบุญหูของผมนะ
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวย
ๆวันนี้เจอคู่แข่งที่แข็ง
โอ้ย
ใครได้คะแนนของพี่เอนั่นคือแชมป์ครับ